จังหวัดสุรินทร์ก็มีการจัดกิจกรรมโดยเพิ่นให้ความสำคัญกับเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนค่ะ โดยเพิ่นมีการจัดโครงการนะคะ นั่นก็คือการขอรับเงินอุดหนุนงบประมาณ เพื่อป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ศูนย์ฝึกและก็พัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนจังหวัดสุรินทร์ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ นายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เพิ่นก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการขอรับการอุดหนุนงบประมาณเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมที่ห้านะคะ เสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคประชาชนในการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน พื้นที่จังหวัดสุรินทร์นั่นก็คือตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คนก็ประกอบด้วยนะคะ ผู้นำท้องถิ่น อสม คณะกรรมการหมู่บ้าน ให้ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งก็เป็นองค์กรเครือข่ายภาคประชาชน ได้เล็งเห็นความสำคัญของการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ จึงร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั่นก็คือศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอกาบเชิง และก็ชมรมเสริมสร้างพลังเครือข่ายชุมชนไทยโดยได้รับการสนับสนุนนะคะจากงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาให้ประชาชนนะคะมีความเป็นผู้นำเสียสละ และการมีจิตอาสาในการเฮ็ดงานนะคะเพื่อส่วนร่วมนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ท่านผู้ว่าได้ลงพื้นที่ไปนั่นเองค่ะ
ครับ